รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้ เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล รายการต่อไปนี้ เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
สตินอปัญญานอสตินอปัญญานอ ธรรมะทำให้เราเรียนรู้สอนให้เรานั้นอยู่ได้อย่างสดใส ธรรมะทำให้เราสนุกปลดเปลื้องความทุกข์ทำให้เราผ่อนคลาย ธรรมะทำให้ใจสบาย ธรรมะทำให้ใจสบาย ปัญญาผ่องใส จิตใจแข็งแรง
ใบบุญเณรน้อย ตอนเจ๋งเด็กขี้แกล้ง
แม้ว่าช่วงนี้จะเป็นฤดูร้อน แต่ก็ไม่แปลกที่จะมีฝนตก บางคนก็ออกมาเล่นน้ำฝนจนมีอาการป่วย และเด็กชายปลากั้งก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ
อาใช่
ไหวไหมปลากั้ง
ไหวไหวอาใช่เอ้ยโอ้ย
ปลากั้ง วันนี้แกเตรียมตัวแพ้ได้เลย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่มีทาง แกนั่นแหละเจ๋ง เตรียมตัวแพ้ได้เลย อ๋อใช่
วายปลากั้งขี้มูกย้อย ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่ดิไม่ดิเราไม่ได้ขี้มูกย้อยนะฮะฮะใช่ ขี้มูกย้อย ขี้มูกย้อย คิดแล้วมันน่าเจ็บใจจริงๆนะใบบุญ เราต้องแก้แค้นเจ๋งให้ได้เลย คอยดูสิ อ๋อใช่
โอ้ยใจเย็นก่อนปลากั้ง ดูสิ น้ำมูกไหลออกมาอีกแล้ว
ตกกลางคืน ใบบุญต้องมานั่งสมาธิกับหลวงพี่เมตตา แต่เรื่องของปากั้งกับเจ๋งก็ทำให้ใบบุญไม่มีสมาธิเอาซะเลยค่ะ
ฮัดใช่ มีอะไรหรือเปล่าใบบุญ
อืม หลวงพี่ครับ ถ้าหลวงพี่โดนล้อเรื่องน้ำมูกไหล หลวงพี่จะโกรธไหมครับ
ใบบุญ เคยได้ยินคำนี้ไหม ที่เขาบอกว่า โกรธคือโง่ โมโหคือบ้า
เคยครับ
นั่นแหละ เขาถึงได้เปรียบว่าคนโกรธก็เหมือนคนโง่ เพราะจะไม่ยอมฟังใคร เอาแต่อารมณ์ของตัวเองเป็นที่ตั้ง ส่วนคนโมโหก็คล้ายกับคนบ้า เพราะไม่ว่าใครจะพูดอะไรก็ไม่สนใจ เหมือนคนหูหนวก ซ้ำยังพูดจาไม่รู้เรื่องเหมือนคนบ้า ดังนั้นเราจึงต้องทำตัวเองให้มีสติ จะได้ไม่เป็นคนโง่หรือเหมือนคนบ้านะ
ใบบุญช่วยเป็นพยานนะ ถ้าฉันปั่นจักรยานชนะเจ๋งวันนี้ห้ามล้อฉันอีกเด็ดขาด
อ่าฮัดใช่
เจ๋งขี้มูกย้อย <laughs> เจ๋งขี้มูกย้อย
ทุกคนหยุดร้องเสียงได้แล้ว
ใบบุญเข้าข้าง ใช่ไหม
เช้าวันต่อมาปลากั้งนั่งเล่นอยู่คนเดียวที่ลานวัด ดูเหมือนว่าปลากั้งยังโกรธใบบุญอยู่เลยค่ะ
คนทรยศ
ส่วนเจ๋งหลังจากที่เกิดเรื่องขึ้นก็รู้สึกสำนึกผิดจึงมาขอโทษปลากั้ง
ฉันรู้แล้วว่านายอายขนาดไหน ถ้าไม่ได้ใบบุญ ฉันคงต้องอายมากกว่านี้แน่ๆ
ก็ได้ จะเลิกล้อก็ได้ แต่ฉันไม่ได้เห็นแก่น้ำหวานหรอกนะ
ขอบใจนะปลากั้ง แล้วก็ฝากขอบใจใบบุญด้วย
อืม เดี๋ยวบอกให้ละกัน ใบบุญ เจ๋งฝากมาขอบคุณ ส่วนเราอ่ะ ก็ขอโทษนะ
อืม ฮะฮะใช่
เย้ย ใบบุญขี้มูกย้อย
สิ่งที่น้องๆได้เรียนรู้จากสามเณรใบบุญในตอนนี้ก็คือเรื่องของศีลห้าข้อที่สามค่ะ คือไม่แย่งของรักของผู้อื่น ไม่รังแกเพื่อน หรือทำให้เพื่อนต้องอับอายค่ะ
สนับสนุนโดย กสทช และ กทปส ผลิตโดย บริษัท เอซ อัพ สลีฟ จำกัด